Let's go.
โหบุกก่อนแล้วด้วย
สวัสดี
บินอะไรเยอะแยะวะ
<laughs> อยากเล่นอยากเล่น
Toxic Toxic อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย ถอยดีกว่ามันอยู่เยอะมากเลยตัวเบรกสองตัวมาอยู่นี่ว่าแต่คิดอะไรอยู่วะเนี่ย
นะ
เหมือนมันรู้เลยวะ
Two bullets
โอ้โหจ่าลบลบหนึ่งหนึ่งเจ็ดอะ
เฮ้ย
Uh, watch out for short, watch out.
ลองช็อตเลยพูดซิง
I think you guys should save.
สวย
เดินด้วยกันอ่ะจะได้จะได้เทรดกัน
เอ้ยมีมีบีมีบีมี
อะไรอะไรอะไร
บี
เอ้ยเอ้ยลบแปดห้า
Yep. I'm watching
You me, on you me.
โอ้โหมันยิงทิ้งไว้
อ้าว โอ้ย
ดีนะกูหันหลังพอดีเลยถ้ามึงไม่ช่วยนะทำวิ่งกูแซดแล้ว กูว่าอะไรที่อยู่ในไซต์ ไม่มีใครดูเลยกูบอกแล้วว่าให้เคลียร์
Sorry bitch. Oh.
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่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  โอ้เจ๊ทำไม
จะได้อันติละ
กูเอียงคออยู่เลยเนี่ยคือกูปวดคอแล้วกูเอียงคอไว้
Go go go. โอเคโอเคน้องระวังนะ
Nice one.
ตายแล้วช็อต
คัดได้ให้ห้าแสน
คัดได้ให้ห้าแสน ก็โซว่าให้มาเข้ากับพี่
อ้าว
โนเวทูรัน
아군이 한 명 남았습니 다.
โอ้ยโอ้หยามกูมากเลยนะ
โอชิตเลย
เฮ้ยทำไมมันมาอะไรถูกจุดจังวะไอ้ เฮ้ยโอ้โหยืนซ้อนกัน มีแค่ตัวเดียวอยู่บีอ่ะ มันรู้ได้ไงวะมันมา
ช็อต
รอแบบตอนที่เราแบบไอ้นี่ตลอดเลย
เออทำไมมันมาอเอกันไวมากเลยนะหนูว่า
นั่นดิ
ว่ามันแปลกๆว่ะ
ที่คิวจอยเล่น
ไอ้ฟ้า
เฮ้ย
The timing was too right.
기생충 같 스파이크. 내 동료를 죽이게 두진 않겠어.
ชุบกลาง
เดเบิลเดเบิล
เอ้า
อ๋อ
เอ้า
아, 스파이크 설치 완료.
ไปเลย
시야를 훔치겠어.
เฮเว่นมาว่ะ
하, 도망치는 게 좋을걸?
ไอ้ที่วางไม่ติดวะแต่ฟ้า
เราจะทำตาม
เอาแล้วเจ๊จะรอ
อะไรวะเนี่ย
이쪽이야.
เนี่ยทีนี้มึงไม่ดัน
น้องโดนสแกน
โอ้โห โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
ทีงี้ทำเอ้า
아 군이 한 명 남았습 니다.
ทีงี้มาอยู่ช็อตอะไรของมึงกูเดาไม่ถูกแล้วเด้อ มึงดูดิเอไม่มีเลยอ่ะมันใช่ไหมเนี่ยไอ้กูว่าแม่งโปรอ่ะไม่หรอกมันอาจจะแบบพอมีตัวนึงปุ๊บรีบ move เลยเพราะถ้ามันโปรมันก็คงรู้อ่ะ
อันนี้อันนี้แปลกจริง โซว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์โคตรๆเลย
เดี๋ยวมาเด้อ
แต่ถ้าเล่นโซว่าเหมือนโซว่าทีมเราแม่งไรประโยชน์ชิบหาย
โอ้โห
โอ้ว่าแล้วไอ้เหี้ย
มัน
아군이 한 명 남았습니다.
อ่ะ
ไม่ถามจริง
무결점 플레 이.
โอ้แม่งคือไม่เห็นแล้วหันมาอีกทีตอนแรกชิบหายแล้วอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือแบบเวลาไม่เห็นนะเว้ยแบบ
ไม่เห็นก็คือไม่เห็นดิ
อย่างน้อยถ้าแบบไม่เห็นก็คือแบบหันมา อะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบ
เออ
สองพันปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ก็โกหกนั่นแหละ
แตนเดอร์แตนเดอร์
เข้าไปไม่ได้
เพื่อนโลคนหนึ่ง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
이쪽 적군이 한 명 남았습니다. 재미없어.
ระวังกลางนะ
What's up?
한 명 남았.
อุ้ย แม่ยืนคอร์สกันในพวกเหี้ยเอ้ยมันมีตั้มตั้มมันมีตั้มตั้ม
삼 십 초 남 았습니다.
มัน
บีแล้วแหละกูว่า
มองมันเลย
กลาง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 
잘 안 보일 거다. 여기 조심해. 스파이크가 설치되었습니다.
ผมยิงอะไรวะ
적군이 한 명 남았습니다.
เฮ้ย
이쪽이야.
เออ
เฮ้ย
nice nice.
เฮ้ย
No, I no, I what? It's my my
อะไรคือวิ่งมายืนรอ
Spike drop เฮ้ยกลางกลางกลางอยู่ตรงกู
이쪽이야.
ระวังหลังนะ
여기 조심해.
เอเอเอดักไว้เลยดักไว้เลย
삼십 초 남았습니다.
พี่คิวหนูช่วยเอง
มาดิไม่ไม่
십 초 남았습니다. 적군이 한 명 남았습니다.
บอล
ขออะไรนะ
다 끝났네.
ไม่รู้คิวจอยอยู่ไหน
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
เอ้า
หน้าเอมีว่ะ เฮ้ย drop spike B spike A
โอเคโอเค
ดังเป้งๆเลยเมื่อกี้ เอ้าทำไมกูได้ยินเสียงตรงนี้อ่ะ กูหันทางเนี้ย แล้ว spike มัน drop เนี่ย
이쪽이야.
โอ้โหยเคาะไม่โดนเนี่ย
Watch out watch out watch out.
มึงไปชุบกูได้นะ
เมื่อกี้แม่งโดนบอด
네 임무는 끝나지 않았어. 십 초 남았습니다.
อุ้ย โอ้โห
아군이 한 명 남았습니다.
ไม่เป็นไรบอมอยู่นี่มันไม่ทันแล้ว
Bye bye.
บอมอยู่กลางไม่ใช่หรอ
โอเคโอเค
กูชอบเสียงโซว่าว่ะ
โอเคใช่ไหมเสียงมันหล่อ
เฮ้ย
โอเคโอเค
แป๊บนึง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 เดี๋ยวส่องให้
อ้า
โอ้ยเหี้ยยิงไม่โดนไอ้อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
시야를 훔쳐주지. 시야를 훔치겠어.
บนบนอยู่ข้างในเลยพี่
여기야.
กูยังไม่โดนไว้สัส
아군이 한 명 남았. 적군이 한 명 남았습니다.
กูยังไม่โดนอ่ะเฮ้ย
อะไร
โอเคโอเค
เพดาเออระวังเอนะ อาร์ บี อีกแล้วอุ้ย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 
มันคงงงอ่ะ
มา บีแล้วแล้ว
แต่ผมดันจากด้าน
잘 안 보일 거다. 놀랐지?
No no บอทบอท
눈을 가려주지.
เอ่อเฮ้ย
스파이크가 설치되었습니다.
ปิด ต้องแป๊บ
กำลังมาเพื่อนกำลังมา
벌벌 떨.
อ้า โดนหนืดอะเดินออกก็ไม่ได้อะมึงไปอยู่เอไหมมึงได้แบกเอแทน
เออเดี๋ยวผมไปอยู่บี
เออบีพูดเถอะสแกนเอสแกนเอจะเข้าเม็ดเฮ้ยมันจะมาตรงนี้ป่ะ
내 동료를 죽이게 두진 않겠어.
มาพี่สามสี่ตัวเลย
ผมไปคอร์สกับพี่เลย
อุ้ยไม่นะ ไม่มีใครคือไอโซมาไม่ช่วยเลยอยู่นี่
เอ้ยถือบีแล้วก็
พัวยู Reyna คืออะไรวะ
บอกว่าพี่น่าสงสารจัง
도와줄 사람.
ต้องมีการอี
ดีว่ะ
อุ้ยเยอะ
บีบีบี
มันเตรียมเซตมันเตรียมเซตมันมีมันมีแกนแกนแกน
시야를 훔쳐주지.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
스파이크 발견. 적군이 한 명 남았습니다.
โอ้ยโซว่าลบเจ็ดแปดกูฝืนยิงอ่ะ
Oh, don't chase, don't chase, don't chase.
น็อกน็อกน็อกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเลยเสียวเลยเมื่อกี้นี่เอแล้ว
ช่วยช่วย
Uh, yeah.
잘 안 보일 거야.
เออ
적군이 한 명 남았습니다.
อยู่ด้านล่างตัวนึงลบสามเก้า
อยู่
รอรอรอ
ตรงนั้นแหละพี่นั่นแหละ
Oh,
เล่นเซิร์ฟเกาหลีค่ะเฮ้ยอันแน่กำลังเหม่อเลยเจ็ดเฮ้ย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 
What what
눈을 가려주지.
I can revive
stay on your spots.
มีคนดูมิดอะ
พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่ แต่ short ไม่รู้นะ ถ้า short มาคือกูแตก
Let's go.
Oh, B, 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 B.
ไปเลยเนี่ยพี่โยไปซีทีหาไปตรงนี้
No, distracted.
Don't
เฮ้ยอยู่นี่
아유, 약해라.
ที่ไหนเหรอซ้ายขวา
ซ้าย
아군이 한 명 남았습니다.
นึกว่าจะไปยืนแอบอยู่ตรงนี้เว้ย มันตายยังไงมันก็ตายอ่ะ มันจะหลบทันปะวะ ไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวกูไปช่วยโซว่าดูบีดีกว่าโซว่าดูบีไม่เคยได้เลย โซว่ากู เฮ้ย หน้าบีมีหน้าบีมี
이쪽이야.
อ้าวภูมิเราจะเดินปาดเลย เศร้าเลยกู
스파이크가 설치되었습니다.
รอได้ปะอ้อมหลังอยู่
อ่า
เออตาทายแล้ว
적군이 한 명 남았습니다.
Go go together.
อยู่นี่แหละอยู่กับกูนี่แหละ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
G G boy.
수비팀 승리.
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน
ฝาก